สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้รุ่งเรือง ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะ ค่ะ เวลาที่เรานะคะบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังนะคะ จิตของเรานะคะก็จะมีความสว่างทุกครั้งค่ะ โดยความสว่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแสงบุญแสงบารมีนะคะ ก็จะทำให้เชื่อมนะคะกับสิ่งดีๆค่ะ ก็จะทำให้สิ่งที่เราคิดในทางที่ดีนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ โดยเรานะคะจะต้องหมั่นเชื่อมกระแสบุญอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยการภาวนาสัมมาอรหังทุกครั้งที่นึกขึ้นได้นะคะ เพื่อดึงจิตดึงใจของเรานะคะ ให้เข้าสู่กระแสบุญค่ะ โดยการบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังนะคะ ให้จิตเรานะคะมีความเบาค่ะ ให้จิตเรานะมีความสบายนะคะ ให้นึกถึงสิ่งดีๆที่เราได้ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาน ศีลแล้วก็ภาวนาค่ะ ให้จิตนะคะมีความผ่องใสอยู่เสมอค่ะ และเมื่อจิตของเราผ่องใสนะคะ ก็จะมีกระแสสิ่งดีๆนะคะ ที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราค่ะ เมื่อเรานะคะสะสมบุญตลอดเวลานะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในคลื่นของบุญค่ะ ทำให้ชีวิตนะคะเกิดสิริมงคลค่ะ ทำให้เกิดความโชคดีนะคะ ไม่ว่าจะคิดทำสิ่งใดนะคะ ก็จะทำให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราทุกคนค่ะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับผู้ที่ตั้งใจนะคะ เริ่มฝึกนะคะ หรือว่าผู้ที่ฝึกมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ให้มันนะคะ บริกรรมเรื่อยๆค่ะ เพื่อเป็นการสะสมนะคะ เพื่อเป็นการทำกำลังนะคะ ทำกรรมฐานนะคะ ก็คือการฝึกที่จิตนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมเลยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ